พารู้จัก AIS Play ดีกว่าที่อื่นยังไง เฉพาะคนใช้ AIS หรือเปล่า เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะเคยได้ยินชื่อ AIS Play กันมาบ้าง เพราะว่าเห็นโฆษณาใช่ไหมมีคอนเทนต์ Exclusive เฉพาะบน AIS Play เท่านั้น ไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังซีรีส์รายการต่าง ๆ ที่แบบหาดูไม่ได้ที่ไหนนะคะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะ AIS Play มันคืออะไร แล้วมันเป็นแบบชื่อ AIS Play เนี่ย ไม่ได้ใช้ AIS จะดูได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เดี๋ยวมาไขข้อข้องใจพร้อม ๆ กันไปเลยค่ะ AIS Play ก็เป็นแอปที่ให้บริการสตรีมมิ่งนะคะ ที่เราสามารถแบบเลือกชมคอนเทนต์ได้หลากหลาย ซึ่งหลายคนก็จะเอ๊ะแอปสตรีมมิ่งมีเยอะแยะอยู่แล้วในท้องตลาดแล้วอันนี้เนี่ยแตกต่างยังไงนะคะ จริงๆเนี่ย AIS เนี่ยเขาก็เป็นแบบผู้นำทางด้านโทรคมนาคมอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็อยากจะเติมเต็มความเป็นดิจิทัลไลฟ์สไตล์ 360 องศานะคะ ซึ่งความบันเทิงก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราใช่ไหมคะ ดังนั้นแอปนี้เนี่ยเขาก็ตั้งใจจะเป็นแอปที่รวบรวมความบันเทิงครบจบอยู่ในที่นี่ที่เดียวนะคะ ถามว่าครบจบมีอะไรบ้างก็มีคอนเทนต์ตั้งแต่แบบฟรีทีวีหนัง ซีรีส์การ์ตูนนะคะ รายการวาไรตี้ต่างๆ แล้วก็คอนเทนต์ exclusive แบบมีให้เราเลือกเยอะมากๆนะคะ จะเป็นสายไหนก็สามารถแบบดูได้หมดกีฬาก็มานะคะ และที่สำคัญก็คือดูฟรี ใครใช้ค่ายไหนเนี่ยก็สามารถดูได้หมดนะคะ แล้วก็แบบสำหรับคนชอบเปย์เขามีแบบเสียตังค์ด้วย แต่ว่าเบื้องต้นน่ะดูฟรีเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของแอป AIS Play นะคะ สังเกตว่าเข้ามาที่หน้า Home เนี่ยก็จะมีแบบคอนเทนต์ให้เราเลือกดูเต็มไปหมดค่อนข้างดูง่ายนะคะ เป็นโปสเตอร์เลยมีทั้งแบบหนังซีรีส์ต่างๆนะคะ ที่แบบน่าดูเลือกตามความสนใจได้เลย Homestay The Letter นี่ก็แบบโหหนังในตำนานนะคะ หลาย ๆ อย่าง เลื่อนดูได้หนังไทยหนังฝรั่งเนอะมีหมด ซึ่งเลื่อนแถบด้านบนของแอปไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขามีประเภทของคอนเทนต์เนี่ยให้เลือกเยอะมาก สายแอนิเมะเนี่ย โอ้โห อันนี้มีพี่ที่ออฟฟิศชอบนะคะ ดูโคนันกันตาแฉะไปเลยค่ะ สุดๆ คอนเสิร์ตแบบย้อนหลังก็มีให้ดูเพียบนะคะ พี่เบิร์ดเอยเจนนิเฟอร์คิม คอนเสิร์ตเป๊กผลิตโชค แล้วก็อีกเพียบนะคะ ไม่ต้องคอยซื้อซีดีดูฟรีทีเดียวเหมือนเหมา GMM มาทุกคอนเสิร์ตนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบดูแบบถ่ายทอดสดก็มีตอนนั้นเนี่ยมี Kcontact ก็ดูสดฟรีพร้อมกันกับเกาหลีถูกใจคอเกาหลีมาก ส่วนคนที่ชอบดูละครดูซีรีส์คุณพ่อคุณแม่ติดดูทีวีเนี่ยก็มีช่องทีวีถ่ายทอดสดนะคะ ไม่ต้องโหลดแอปแยก ภาพในเน็ตก็คือคมชัดนะคะ รวมจบที่เดียวแอปเดียวรู้เรื่อง หรือแม้แต่รายการกีฬาเทรนด์ตอนนี้นะคะ e-sport วงการเกมก็มีให้เราเลือกดูเหมือนกัน มิวสิกวิดีโอ playlist เพลงฮิตก็มีให้เลือกครบบนนี้เลยล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีที่น่าจะตอบโจทย์ อันนี้แบบคนที่ชอบดูไลฟ์ทีวีใช่ไหมคะ ปกติเราก็ต้องรอดูสดใช่ไหมว่าอะไรเป็นยังไง อันนี้เขาก็มี Electronic Program Guide มาให้เราดูด้วยนะคะ คืออะไร EPG มันคือเป็นผังในการที่สามารถดูล่วงหน้าได้ 7 วันว่าแต่ละช่องผังรายการจะมีอะไรการอะไรมาเวลาไหนบ้างนะคะเนี่ยอาจจะสะดวกสำหรับแบบคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่ยังชอบดูทีวีอยู่นะคะ อย่างเช่นคุณพ่อเฟลเนี่ยก็ชอบดูทีวีมากเขาบอกว่าพ่อไม่ต้องนั่งรอตลอดหรอกก็สามารถดูรายการล่วงหน้าได้ในนี้นะคะ นอกจากจะจบครบที่เดียวไม่ต้องไปหาแยกแล้วนะคะ ในแอปนี้เนี่ยก็ไม่มีโฆษณามากวนใจเราดูภาพ ชัดๆไปเลยยาวๆนะคะ บางทีไปดูแบบแอปนอกแอปอื่นหา มันก็จะแบบมีแบบแปลกๆขึ้นมากวนใจแล้วบ้างอันนี้ก็คือแบบมั่นใจถูกลิขสิทธิ์ดูฟรีสบายใจด้วยค่ะ แล้วก็ข้อดีคือความบันเทิงเดี๋ยวนี้ค่ะ มันต้องตามเราไปได้ทุก device นะคะ อันนี้ก็คือสามารถดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ดูผ่านทีวีจะเป็น Apple TV หรือว่า Smart TV Samsung TV เนี่ยก็ได้ หรือว่ามี AIS Playbox ก็สามารถดูผ่านทีวีได้ แล้วก็ล็อกอินผ่านเว็บไซต์ดูผ่านเว็บได้ด้วยค่ะ ดังนั้นแบบจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ที่ทำงานแอบดูก็เข้า AIS Play ได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากลองใช้แล้วนะคะ ง่ายที่สุดเลยหยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ ดาวน์โหลดแอป AIS Play กันก่อน อย่างที่บอกนะคะ โหลดได้ทั้ง Android iOS เลย โหลดแอปเสร็จปุ๊บ เปิดในมือถือปั๊บ เราก็จะเจอกับหน้าที่ให้เราล็อกอินค่ะสำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็แค่กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ OTP ค่ะ หลังจากกรอก OTP เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถเริ่มใช้งานแอปได้ทันทีเลย ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ในนี้เนี่ยก็ดูฟรีมีให้เลือกเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยตามใจชอบมีแบบน้องๆ แบบเครือข่าย BNK ด้วยสำหรับโอตาโอชิทั้งหลายดิฉันเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะดูอย่างอื่นอีกอ่ะส่วนมากมันก็จะมีแบบชอบจะเสียตังค่ะ อยากจะดูคอนเทนต์พรีเมียมนะคะ ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหม Pay TV นะคะ ก็จะมีรายการให้เราเลือกเข้าไปดูเนี่ย เราก็เอ๊ะอันนี้มันแบบคอนเทนต์ปังๆ ใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะวัคคูวัคคู Japan นี้คลิกเข้าไป ก็จะเห็นว่ามันจะมีโลโก้ล็อกสีแดงๆ แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นคอนเทนต์ประเภทที่เราจ่ายตังค์เพิ่มเป็นพรีเมียมแพ็กเกจนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะดูคอนเทนต์แบบเสียเงินเหล่านี้นะคะ Exclusive ก็สามารถสมัครแพ็กเกจเพิ่มได้ก็คือจะเป็นพรีเมียมแพ็กเกจนะคะ เริ่มต้นเนี่ย 199 บาทสำหรับลูกค้า AIS นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ AIS นะคะ ก็คือจะจ่ายเพิ่มขึ้นมาเป็น 249 บาท สมัครตอนนี้เนี่ยเขามีให้ดูฟรีไปก่อน 1 เดือนนะคะ ถามว่าได้อะไรเพิ่มมาบ้างช่องต่างๆ ให้เราดูเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทั้งรายการถ่ายทอดสดแมตช์กีฬามันๆนะคะ คอเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยลองไปดูรายละเอียดกันได้ แล้วก็จ่ายพรีเมียมแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถดู 2 เครื่องได้พร้อมๆกัน ถ้าเป็นแบบฟรีปกติก็คือจะดูได้ทีละเครื่องนะคะ อันนี้ก็แบบอ่ะแยกกันดูได้คุณพ่อกับเราอะไรเงี้ยแยกได้ แต่ถ้าใครแบบใช้แล้วโอ้โหจากฟรีมาเป็นพรีเมียมแล้วแบบมันต้องดูไปมากกว่านี้อีกค่ะ มีแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ ก็คือ Play Premium Plus นะคะ สามารถดูพร้อมกันได้ 4 เครื่อง ก็คือแยกกันดูทั้งครอบครัวไปได้เลย แล้วก็ได้ช่องเพิ่มขึ้นมา คือจุใจไปเลยมีช่องพวก Fox ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่แพ็กเกจใหญ่นี้ก็แอบกระซิบนะคะ เฉพาะลูกค้า AIS Fiber เท่านั้นนะคะ ใครใช้เน็ตบ้าน AIS ก็สมัครอันนี้ได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 299 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันว่าสมัครตอนนี้ดูฟรีเดือนแรกค่ะ แล้วก็คอเกาหลีค่ะ ตอนนี้คือสามารถดูแอปวิวนะคะ คอเกาหลีรู้จักอยู่แล้วแหละ สูงสุดฟรี 12 เดือนไปเลยค่ะ ใครที่สนใจสมัครแพ็กเกจนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ ais.co.th/play นะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สมัครแพ็กเกจได้เลย หรือว่าจะเข้าไปสมัครผ่านแอป AIS Play ก็ย่อมได้ค่ะ ลูกค้าใหม่เนี่ยสร้าง Account Login แล้วจ่ายเงินผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครเป็นลูกค้าของ AIS แล้วก็ AIS Fiber อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาเก็บบิลพร้อมกับค่าโทรศัพท์ของเราเลย ก็แบบจ่ายทีเดียวไม่ต้องแบบปวดหัวค่ะ โดยสรุปนะคะ AIS Play เนี่ยก็เป็นแอปที่ให้เราสามารถเลือกชมคอนเทนต์ตามความสนใจของเราได้ฟรีนะคะ ซึ่งส่วนตัวของเฟื่องเฟื่องว่าดีนะสำหรับคนที่เริ่มต้นจะมาใช้บริการสตรีมมิ่งที่แบบอยากจะสนับสนุนสิ่งที่ถูกลิขสิทธิ์ แต่ว่าปกติสตรีมมิ่งเจ้าอื่นๆเราอาจจะต้องแบบเสียตังค์เข้าไปดูเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมีคอนเทนต์ฟรีให้เราเลือกเสพเยอะจริงๆ หลากหลายมากๆ ซึ่งถ้าใครอยากต่อยอดเนี่ยก็ดูได้ทุก device แล้วก็แบ่งกันดูได้ในครอบครัวด้วยเสียตังค์เพิ่มก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ใครใช้อยู่ประทับใจอะไรมีสายคอนเกาหลีในออฟฟิศก็บอกว่านี่แหละหนูใช้ AIS Play หนูประทับใจมากเลยค่ะ สุดๆไปเลย ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ แบบว่าเอ๊ะมุมไหนที่แบบอินสุดๆมาแบ่งปันกันค่ะ เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันค่ะ อย่าลืม See First นะคะ บ๊ายบาย